สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Konosuba Fantastic Day กันอีกแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนได้ยินเสียงฝนเข้าก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนฝนตกนะครับ ถ้าเสียงฝนเข้าก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม มา ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตู้ที่เราจะมาเปิดกันเนี่ยเป็นตู้ของตัวละคร ที่ผมคิดว่า เกือบจะเปิดไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันวันสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นตู้ของมีอานะครับผมแล้วก็ ใครนะอีกคนหนึ่งมีอากับ mitsurugi นะครับผม ก็เป็นตัวละครธาตุน้ำทั้งสองตัวเลยนะครับผม ซึ่งมีอาส่วนตัวผมก็เฉยๆนะตีติดใบศัตรูแล้วเอ้ยติดทำให้ศัตรูตีพลาดได้ แล้วก็ตีติดสายฟ้าทำให้มันไอ้นี่ได้ ติดแบบติด stun น่ะ mitsurugi ก็เฉยๆตีและฮิวตัวเองตีแล้วเพิ่มพลังโจมตีตัวเองก็มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นน่ะเอาส่วนตัวเลยนะคือผมคิดว่ามันไม่ได้ว้าวมากก็เฉยๆนะอยู่ในระดับที่เฉยๆเฉยๆมาก แล้วก็มีตู้อะไรอีกนะ ตู้น้ำ ตู้มีตู้นี้ด้วย Sword and Spear แต่วันนี้นะครับผมเรามาจัดตู้มีอากับ mitsurugi สัก3 multi แล้วกันเอาแค่3 multi นะเพราะว่าผมคิดว่า ไม่ค่อยอยากได้เอาน้อยสุดๆเลยให้แค่3 multi นะครับผม ก่อนอื่นเลย ตัว3ดาวก่อนแล้วกันนะครับผม หวังว่าจะได้เนาะ ขอ3ดาวที่ผมยังไม่ตันนะถ้าตันแล้วคือแบบมึงเปลี่ยนเป็นเหรียญเขียวทันทีเลยนะเว้ยเข้าใจปะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
เฮ้ย
今アクシズ教員。
ซีรีส์ตัวใหม่โย่ thank you สุดซีรีส์สุดยอด
今
เอาว่ะอย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่เว้ย
このスバ。
โอเค มาตั๋วการันตี4ดาวดีกว่านะครับผมอันนี้แหละขอดีๆเลยขอตัวใหม่ได้ไหมจากตั๋วเนี่ย การันตี4ดาวเน้นๆ
冒険があなたを待っていますよ。
มา จัดให้ผมสักตัวหนึ่ง
このスバ。
อควาโอ้โหอควาอีกแล้วเหรอ
露天風呂で飲む一杯は格別。
อควาคอสปริงมึงมาอีกแล้วเหรอกูถามจริง บ่อยมาก
このすば。
ออกให้ผมบ่อยมากอควาคอสปริงอ่ะบ่อยจนเบื่อแล้วอ่ะ คือไม่อยากได้อีกแล้วนะอควาคอสปริงนะแม่งเยอะมากเลยนะครับผม มา main course ของเรานะครับผมมีอากามิซุรุกินะ ผมก็บอกแล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมรักและเป็นเกมที่เขารักผมด้วยทุกครั้งที่ผมเปิดกระจาเกมเขาเนี่ยจะไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผม มาปกติได้กันเลยดีกว่านะครับผมไป
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มีลุ้ นสีดาวอยู่ โอเคสงสัยไม่น่าได้ลุ้นแล้วแหละ
武術より。
ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเขาจะเกลือก็ให้เขาเกลือไปเลยนะฮะเกมนี้ผมไม่ใช้สูตรด้วยสูตรเสริมอะไรไม่ใช้ไม่จำเป็นต้องใช้เลยเกมเนี้ย
ううん。私は普段から。
ถ้าเขาจะให้เขาให้ผมมาถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
最弱。
เพราะ rate เกมนี้นะครับผมตัวละครหน้าตู้โอกาสออก
さあ。
1% เว้ยซึ่งโคตรดีโอกาสออก
槍の特訓。
1% นี่คือโคตรของโคตรดีนะครับผม
さあ。
rate ดีมากเลย มากันต่อที่ multi ที่2แล้วกันนะครับผม มา let's go โอ้โห
ようこそ
โอเค
冒険者ギルドへ。
ถ้าใจเกลือก็คือเกลือฮะตามนั้นนะครับผม ถ้าใจเกลือก็ให้เกลือไปเลยนะครับ
お買い上げ。仕方。
โอ้แม่งแต่บางทีมันก็เกินไปนะแม่งไม่มีคน
槍の毒。迷える魂。
กิวแม่งไม่มีคนเลยเมื่อกี้ เห็นแล้วกูรู้สึกท้อมากเลย
玉の球。
อุ้ย
基礎を築くことこそ
yes yes thank you เซโลสวัสดีครับ
上達への近道。
เซโลมืดเว้ย ผมต้องการเธออยู่พอดี ขอบคุณที่ออกให้ จะได้เอาไปทำทีมธาตุมืดแบบมีตัวเซโลมืดแล้วนะครับผม
基礎を築くこと。
โอเค nice อันนี้ถือว่าดีมาก
このすば。
เอามาวันสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวอีก 12,000 เพชร 12,000 เพชรเนี่ยไปคลิปหน้าในตู้หน้านะครับผม ไป โอเค
ようこそ冒険者ギルドへ。
ถ้าจะเกลือก็ให้เกลือไปเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตู้นี้ผมก็ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วแหละ
普段から笑顔で。
คือมันไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยเก่งอ่ะ
今日は
ส่วนตัวผมก็คือมันไม่ค่อยเก่งนะ
さあ、今アクシ
คือตัวละครที่ผมคิดว่าเก่งในเกมนี้เนี่ยคือมันสามารถ buff เพื่อนได้ แล้วก็ช่วยเพื่อนในการตี
あまりの強
PVP หรือตีบอสได้มันจะดีอะไรเงี้ย
シュワシュワで女神様。
เอ้ยได้ของใหม่เต็มเลย
このスバ
อันนี้คือพอใจมาก ได้3ดาวใหม่เยอะมากนะครับผม
メンバー育成でレベル、スキルレベル、
บางทีเกมนี้เนี่ย 3 ดาวไม่ดีกว่า4 ดาวอยู่นะ
限界突破を鍛えましょう。
แล้วโหแล้วเอาควาดู ผมเปิดได้เยอะแค่ไหนดู
見て、
โอ้โห อีกตัวเดียวกูก็ตันแล้วอะอควาคอสปริงอะได้โคตรบ่อยเลยเว้ย
この私から溢れる神聖なオーラを。
บ่อยชิบหายอะจะตันแล้วเนี่ย เนี่ยตัวนี้ก็ตันผมเปิดได้ตันเลยเนี่ย ไอริสแสงเนี่ยเปิดจนได้ตันคิดดูแล้วกัน โอ้โห max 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 อันนี้ Darknet ของ อีเวนต์ อ่ะให้หมดเลย ก็ลืมมากดอัพเนาะ ไม่เป็นไร เอาไปเลยนะ
強烈すぎるぞ。
Darknet Event ก็ตัน อันนี้ไอริสอีเวนต์อีกแล้ว อ่ะ อัพไป
強くなれて嬉しいです。
ลืมเลยทุกครั้งที่เล่นอีเวนต์กูก็ลืมเอามาอัพตัวละครเนาะ เล่นลืมอัพตลอดเลยนะครับผม ลินอีเวนต์อีกแล้ว ลินอีเวนต์กูลืมอัพอ่ะเนี่ย
魔力が上がってる気がするわ。
และเป็นลินมืดด้วยนะ เอ้ย ลินมืดก็น่าสนใจนะเนี่ย ลดพลังโจมตีศัตรูแล้วเพิ่ม speed ให้ตัวเอง อิลิกะอีเวนต์ มีตัวอีเวนต์กี่ตัวเนี่ยที่กูไม่ได้อัพเนี่ย
さすがエリカちゃん、
เยอะมาก
可愛さに隙がない。
นี่ กูลืมอัพกี่ตัววะเนี่ย ไอ้เหี้ย เยอะชิบหาย เดี๋ยว กูไม่ได้อัพเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ ถามจริง แล้วก็มีของ เซซิลี่ป่ะ มิซูรุกิอีเวนต์ป่ะเนี่ย กูว่าอะไรมิซูรุกิอีเวนต์ กูไม่ได้อัพอีก โอ้โห
勇者は立ち止まらないものなのだ。
อัพไปแล้วกันนะครับผม ตัวละครใหม่ๆมันต้องอยู่ข้างล่างป่ะ ล่างไล่จากล่างจุดแดงๆ หาจุดแดงๆในจอ เอ้ยเดี๋ยวนะ ฟีเจอร์แบบ มืด นี่มัน3ดาวอะ แล้วก็เปิดมืดด้วยเซนซิลี่มืด อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดินี่มันอารุเซนซิลี่กูอยู่แล้ววะ อ้าวเดี๋ยวเซนซิลี่ไม่ใช่มืดเหรอเซนซิลี่ธาตุอะไรวะเชี่ยลืม ใส่ฟ้าเหรอ ช่างมันละกันตัวใส่ลืมมาแล้วหรืออัพไปแล้ววะ เมื่อกี้อัพเร็วเกินไปจนลืมดูว่ากูอัพไปยังวะ โอเคช่างมันละกันนะครับผม
パーティー編成でメインとサブ。
โอเค คลิปนี้ก็เหมือนกับมาปล่อยเกลือนะก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเป็นตู้ตัวละครที่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับผม
アクセル随一の喫茶店へようこそ。
โอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย
我が店自慢のメニュー、とくと味わうがいい。
ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ